สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ใหญ่ใหญ่ มื้อนี้ยายอ๋อยคิดอยากอันหนึ่งอันนอ มีอันหนึ่งอันนอมาอ้างจ้า อันหนึ่งอันนอนั่นก็คือ กิ๊บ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  <laughs> บ่แม่นดอกเพียเพียเพียอยู่เพีย ตึ้งตึ้งตึ้ง ต้มซุปเปอร์พี่น้อง ต้มซุปเปอร์ ต้มขาต้มยำขาไก่โอ้ยบ่เห็นแหมพี่น้องเฮ็ดจั่งใดฮึ เฮ้ยมีอันหนึ่งอันนอเดี๋ยวยายอ๋อยเจ๊อ๋อยหอยใหญ่สิเปลี่ยน เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เราสิเอามาใส่จานเนาะพี่น้องเนาะ เราสิเอามาใส่จานพี่น้องก็สิได้เห็นนำ อ้าง ตีนไก่หรือพร้าวไก่ ยายอ๋อยคิดอยากอากาศหนาวหนาวเย็นเย็นสดร้อนร้อนก็สิแซ่บ อันตอนแรกว่าสิตัดครึ่งเดะพี่น้องย้านบ่งามแต่คิดแต่ไปคิดมาโอ้ยมันสิเป็นจั่งใดมันสิเป็นตากินบ่ฮึ ย้านพี่น้องป้องปายบ่เห็น เปลี่ยนภาชนะพู้นเดะ เปลี่ยนภาชนะพู้นเดะพี่น้องป้องปายเห็นบ่จ้าเห็นบ่
Okay.
ขาไก่อยากเห็นบ่เห็นบ่เนี่ย มาจ้าพี่น้องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่อยากกินตำเขาเรียกอะไรนะต้มซุปเปอร์ ต้มข้าวเท้าไก่ไหมจ้ะแม่อ๋อยก็เลยสิเฮ็ดขึ้นได้อบัดนี้พี่น้อง ล้างทุกอย่างหั่นทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะตั้งน้ำให้เดือดแพนไปสิลูกน่ะข้าวเท้าไก่เห็นไหมน่ะ หม้อร้อนๆนะจ้า ขิงไคร้ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะเตรียมทุกอย่างนะคะหั่นทุกอย่างให้เรียบร้อยเออจะเป็นไก่ดำนี่ละลูก
อุ้ยทำไมอันนี้มันดำๆอ่ะ
เออ จ้า หั่นทุกอย่างนะคะ น้ำเดือดไป
กำลังค่ะ
เออ น้ำจะเดือดละเดี๋ยวเราสิใส่สมุนไพรทั้งหมดทั้งมวลลงไป มานะจ๊ะ จ้า พี่น้องป้องไปเบิ่งเอ้า ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด จ้า ว่าน้ำเดือดแล้วเราก็เอาผัดเท้าไก่นะคะลงไปเด้อพี่น้องป้องไป อ่าพี่น้องป้องไปลงไป ก็จะปล่อยแบบนี้ไว้นะคะต้มไปเรื่อยๆจนกว่าไก่สิพลอยพุ่นละจ้ะคำว่าพลอยภาษาอีสานแปลว่าเปื่อยจ้าภาษาไทยแปลว่าเปื่อยแต่ภาษาอีสานแปลว่า พลอย จ้า มาจ้าพอเดือดแล้วเนาะเราก็ซ้อนเอาฟองถิ่มนะคะพี่น้องป้องไป นะคะเอาถิ่มนะคะ เดี๋ยวเราสิมาปรุงรสนะคะอันดับแรกเลยเอาใส่นะคะเกลือจ้ะเกลือธรรมดาให้เหรอพี่น้อง ผงชูรสยายอ๋อยสิบ่ปรุงในหม้อเด้อยายอ๋อยก็สิเจ๊อ๋อยก็สิเขาเรียกอิหยังฮึ ผง ยามมันสุกแล้วเราก็จะตักแล้วตำพริกสดใส่แล้วก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ จ้า เดี๋ยวเราปล่อยให้ต้มเดือดๆแบบนี้ก่อนเนาะสักสามสิบนาที จ้า มานี่ค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันในถ้วยนะจ๊ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องป้องปาย เจ๊อ๋อย หอยใหญ่จะพากินพะเท้าไก่ เท้า ขาวๆอวบๆนะจ๊ะนะจ๊ะมามาพุดาพุดาพุดา ว้าวว้าวของจริงนะคะโมเมนของเล่นเด้อพี่น้องพี่น้อง มีติบติบเขาแล้วเด้ เพื่อมื่อนี่ อ้าวมามา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง บ่โฆษณา อืม อร่อยจ้า อืม เป็นไงคะ อร่อยมาก <laughs>
Okay.
พะเท้า พะเท้าไก่ อ้วนน่ะ อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าด่ามาเด้อค่ะพี่น้อง อย่าด่ามานะคะ แซ่บกระดอกกระเดียว่าน่ะ อืม อร่อยมาก อร่อยแห้ง อร่อย อร่อยมาก ถึงมากที่สุด
Okay.
เฮาเฮ็ดเองทุกขั้นตอนล้างสะอาดสะอาด มาจากตลาดก็ตัดเล็บให้เรียบร้อย ล้างด้วยน้ำเกลือ ขยำขยำ แล้วก็ลวกออกบ่ให้มีกลิ่นคาวก็มาต้ม ต้มยำกับขิงข่าใบมะกรูดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ปรุงรสด้วยอะไรเยอะแยะเลย ผงนัว เกลือ ตัดน้ำตาลนิดนึง แล้วก็จะ กินก็บีบมะนาวลงไป เรียกมักสมหลายกับบีบหลาย อร่อยมาก คุณน่ะ ยายบ่เห็น เพีย พะเท้าไก่นะคะ อย่าดราม่านะคะ ตีนไก่นี่อร่อยที่สุดแล้วนะคะ อร่อยยิ่งกว่าเนื้อมันอีกนะคะ แซ่บหลาย อร่อยมาก แม่ป้า พวกเจ้าได้หยังกิน หืม ใครว่าอยู่ผู้เดียว
Oh no!
เปื่อยขนาด เฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้อง เอาไปชุบแป้งทอดก็แซ่บ แต่เจ๊อ๋อยมาอีกเมนูเด้อ เอาไปย่าง ย่างเตาถ่านเฮานี่ล่ะ แฮมๆ แซ่บขนาด อืม เบิ่งคลิปย่านมันปก ย่านพี่น้องมองไปบ่เห็นหน้าตาเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ อืม มีไว้ <coughs> หมดละจ้า อร่อยมาก <laughs> อร่อยจ้า อืม หอมกับหอมเด้ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด สมุนไพร ต้มไปเปื่อยเจ๊อ๋อยหอยใหญ่นะ ต้มไปเปื่อย กินง่าย ป่ะน่ะ นั่นน่ะ ภาพอาจจะบ่สวยงามนะคะ แต่รสชาติเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะคุย สิบเต็มสิบ <laughs> อร่อยมาก ซดก่อนนะ ซดนะ ซดนะ โอ้โห พี่น้อง แซ่บหลาย อีกจากตีนก่อน <laughs> ว้าน่ะ ว้าน่ะ เมนูนี่บ่มีผู้ใดขอมาเด้ คิดอยากกินเอง อื้อหือ แซ่บ อืม อืม กินมาแล้ว อืม อร่อยมาก มีแฮง <laughs> ไปหากินนะพี่น้อง อร่อย แซ่บ ผู้ใดบ่เคยกินน่ะแต่ผู้ใดที่เพิ่นเคยกินแล้วเพิ่นก็สิรู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด เนี่ยขณะที่เจ๊อ๋อยเจ๊อ๋อยหอยใหญ่กินอยู่เนี่ย เชื่อโลดว่ามีคนอื่นน้ำลายนำผู้แรกว่าแม่ป้าแม่ป้าพรทิพย์เลาก็มักพะเท้าไก่คือกัน อืม คนที่สองปู่จ่อยก็ต้องมัก ผู้ที่สามคำฝนคำฝนนี่เจ้าแม่ตีนไก่ อร่อยมาก บ่ได้เว้าพื้นน้องเด้ เจ๊อ๋อยเจ๊อ๋อยข้อยสิเฮ็ดปิ้งตีนไก่ให้เจ้ากินว่าซั้น เอ้ามันแซ่บปานใดบ่เคยกินเนาะมากินไปซื้อตลาดเรียบร้อย เล็บนี่ฟ้าวหลายอยากกินหลาย คำฝนบ่ตัดฮอดเล็บให้ข้อยข้อยเห็นหือ บ่ตัดติเจ้าบ่เชื่อ เจ๊เจ้ากินเลยกินกินกิน พอกินเออก็แซ่บของนางเด้ตั้งแต่นั้นมาก็เออ เวลางานมีงงมีงานสิ่งแรกที่เจ๊อ๋อยหอยใหญ่คิดคือ ปิ้งตีนไก่ ว่าซั่น เอาเอา สิถ่ายคลิปแล้ว อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เก็บใบมะกรูดให้ยายอ๋อยนำเด้อยายอ๋อยหอยใหญ่ จะลาไปแล้วเด้อยายอ๋อยหอยใหญ่ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะเจ๊อ๋อยหอยใหญ่รักทุกคนนะคะ จบ